รื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานอาหารเมนูที่มีชื่อแปลกว่าต้มแซ่บกากกระเด้งที่ร้านบ้านคุณยายจังหวัดกาญจนบุรีครับย้ำว่าหมูเนี่ยนะครับทำมาจากเนื้อหมูไม่ใช่ฮิปโปแคระครับ ที่ร้านบ้านคุณยายตั้งอยู่ภายในซอยหมู่บ้านพฤกษาการริเวอร์ทาวน์ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมีเมนูใหม่ชื่อติดหูว่าต้มแซ่บกากกระเด้งคิดค้นโดยคุณทิติยาอินกล่อมอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของร้านใส่เนื้อหมูเด้งที่ลวกแบบชามต่อชามปรุงรสด้วยพริกสดน้ำมะนาวแท้รวมถึงใบกระเพราสดๆจากสวนโรยหน้าด้วยกากหมูที่เจียวใหม่ทุกวันรสชาติจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมถือเป็นเมนูแก้แห้งดูสีหน้าคนที่ได้มาชิมต้มแซ่บกากกระเด้งสิครับ นอกจากนี้ที่ร้านยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเครื่องแน่นซึ่งใส่เครื่องแบบจุกๆจนล้นชามมีทั้งหมูเด้งลูกชิ้นหมูกระดูกเล้งกุ้งปลาหมึกและหมูกรอบมีเมนูอาหารตามสั่งและยำต่างๆสวัสดีครับพี่ทิติยาครับช่วยแนะนำเมนูต้มแซ่บกากกระเด้งให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ในนี้นะคะก็จะมีใบกะเพรา มีพริก มีน้ำมะนาว รสชาติจะออกเหมือนไข่ต้มแซ่บเล้งอะค่ะ เออมีหมูเด้งแล้วก็มีแคบหมูใส่ลงไป เมนูนี้เป็นเมนูแบบสดโล่งๆร้อนๆแก้แห้งได้นะคะ
แล้วเมนูนี้ครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ปกติที่ร้านขายต้มเล้ง และทีนี้มันต้มเล้งมันหมด แล้วเราอะทำกินอยู่แล้วเป็นประจำ เหมือนเราชอบกินกากหมูไง เราก็เอากากหมูมาใส่แล้วมันอร่อย เราก็เลยให้ลูกค้าที่เป็นรุ่นพี่ท่านหนึ่งอะชิมผลตอบรับออกมาแล้วเขาแบบว่าอร่อย ตอนแรกเมนูนี้ยังไม่มีชื่อ ไม่รู้จะตั้งชื่อเมนูอะไรก็เลยให้ลูกค้านะช่วยตั้งชื่อให้ สรุปรวมๆมาก็จะเป็นเมนูต้มแซ่บกากกระเด้งค่ะ
หากใครอยากไปทานเมนูต้มแซ่บกากกระเด้งนะครับที่ร้านบ้านคุณยายจังหวัดกาญจนบุรีก็สามารถไปตำกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เด็ดเผ็ดกว่าต้มแซ่บกากกระเด้ง ก็คนพูดเองเนี่ยแหละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับกับรายการทำดีรวยได้กับผมกนภัทรเช่นเคยครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ